บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ผู้สูงอายุวันนี้ของไทยเนี่ยแก่ก่อนรวยทั้งนั้นมันเป็นความผิดเราไหมอะทำงานหนักส่งเสียลูกส่งเสียหลานอีกโอกาสมันไม่เคยมาถึงเราเลยใช่ไหมคะไม่แข็งแรงจนเจ็บเป็นภาระลูกหลานดังนั้นวันนี้เราจะทำบำนาญประชาชนไม่ใช่เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุไม่ใช่การแจกฟรีแต่เป็นการจ้างผู้สูงอายุให้เดือนละ 3,000 บาทเฉพาะผู้ที่มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพจ้างให้มีหน้าที่2อย่างคือ1เข้าสู่โปรแกรมฟื้นฟูสุขภาพตัวเองอย่างที่ดิฉันเคยทำต้องลดไขมันความดันเบาหวานได้เต้นแอโรบิกแค่นี้ยังลดได้เลยเมื่อตัวเองแข็งแรงลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวไม่ต้องเสียค่ารักษาพยาบาลลดค่าใช้จ่ายของรัฐในการรักษาท่าน30 บาทลดการเป็นโรคร้ายแรงหัวใจตีบตันอัมพฤกษ์อัมพาตจ้างที่2จ้างอะไรจ้างให้เข้าโปรแกรมเสริมสร้างความรู้ที่เขาเรียกว่า Reskill Upskill ท่านมีโทรศัพท์มือถือมันทำอะไรได้ตั้งเยอะเราจะสอนให้ท่านใช้เครื่องไม้เครื่องมือด้านเทคโนโลยีเนี่ยนะแบบง่ายๆแบบโทรศัพท์อาม่าก็ใช้ได้เพื่อประโยชน์ของท่านในการที่ท่านจะกลับมาช่วยลูกช่วยหลานขายของหรือท่านมีความรู้เรื่องการทำอาหารมีความรู้เรื่องช่างไม้เราจะจ้างให้ท่านนี่แหละสอนคนอื่นสอนที่บ้านคนแก่กลับมามีศักดิ์ศรีมีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพไม่เป็นภาระลูกหลานอยู่อย่างมีความสุขและเงินตรงนี้เนี่ยจะกลับมาหมุนในเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า3รอบแน่นอน
ตารางการจ่ายเงินสวัสดิการจากทางภาครัฐไม่สะดุดแน่นอนในเดือนมกราคม 2569 เริ่มกันตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม วันที่ 9 มกราคม วันที่ 19 มกราคม และก็วันที่ 30 มกราคม 2569 ค่ะ รับสิทธิ์รับวงเงินอะไรบ้างทุกกลุ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศค่ะ อัปเดตปฏิทินการจ่ายเงินสำหรับพี่น้องประชาชนผ่านสวัสดิการจากทางภาครัฐไม่สะดุดแน่นอนค่ะคุณผู้ชมสำหรับพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มเลยนะคะ วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตแล้วก็ติดตามการจ่ายเงินในเดือนมกราคม 2569 ติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศเริ่มกันในวันที่1นะคะวันที่1มกราคม 2569 จ่ายเงินไม่สะดุดค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการจากทางภาครัฐนะคะหรือว่าบัตรคนจนค่ะวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม80 บาทนาน3เดือนค่ารถโดยสาร750 บาทแล้วก็ลดภาระค่าน้ำค่าไฟยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมรวมจ่ายต่อเดือนอยู่ที่ 1,545 บาทรับแบบไม่มีสะดุดนะคะแล้วก็ในส่วนของการใช้จ่ายไม่มีสะดุดผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐค่ะเพราะฉะนั้นนะคะความคืบหน้าในการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะยังคงไม่มีความคืบหน้าทำให้พี่น้องประชาชนรายเก่า14กว่าล้านคนยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมค่ะตามมาด้วยพี่น้องประชาชนใน3กลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นนะคะในเดือนมกราคม 2569 นั่นก็คือวันที่ 9 มกราคม 2569 ค่ะ ผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมตามปกตินะคะ แบบขั้นบันไดอายุ 60 ปีถึง 69 ปีรับอยู่ที่ 600 บาท 70 ปีถึง 79 ปีรับอยู่ที่ 700 บาท 80 ปีถึง 89 ปีรับอยู่ที่ 800 บาท 90 ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ 1,000 บาท รวมไปถึงตามมากลุ่มที่ 2 เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะอยู่ที่ 600 บาทโอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครองให้แล้วก็เงินเบี้ยผู้พิการนะคะ แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มอายุต่ำกว่า 18 ปี รับอยู่ที่ 1,000 บาท 18 ปีขึ้นไป รับอยู่ที่ 800 บาท ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ และนอกจากนี้เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นด้วยเช่นกันสำหรับเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ 200 บาท ผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการแล้วก็ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ 200 บาทโอนตรงเข้าบัญชีให้ เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นเป็นวันที่ 19 มกราคม 2569 นะคะ แล้วก็โค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินของเดือนมกราคม 2569 นั่นก็คือพี่น้องประชาชนใน 2 กลุ่มนี้ค่ะ ก็คือพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 ที่มีการจ่ายเงินสมทบครบ 12 เดือนภายในระยะเวลา 36 เดือนนะคะ แล้วก็ในส่วนของเงินสงเคราะห์บุตรคราวละ 1,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 3 คนนะคะ อยู่ที่ 3,000 บาทค่ะ จะถูกโอนตรงในส่วนของปีใหม่เลยนะคะ แล้วก็เป็นเดือนแรกแห่งปีเลยนะคะ ในวันที่ 30 มกราคม 2569 ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ นี่คือตารางการจ่ายเงินทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะสำหรับเดือนมกราคม 2569 ค่ะ คุณผู้ชมยินดีด้วยค่ะ และนอกจากนี้ใครที่รอคอยสวัสดิการบำนาญทั่วหน้านะคะ เป็นนโยบายหลักของทางพรรคไทยสร้างไทยเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
บำนาญประชาชนเดือนละ 3,000 บาท อันนี้ก็ไม่ใช่แจกอีก เราไม่ได้ให้ทุกคน เราให้ผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ และไม่ได้ให้ฟรี เป็นค่าจ้าง จ้างรายเดือนเดือนละ 3,000 บาททำ2หน้าที่ คือ 1 หน้าที่ในการรักษาสุขภาพให้ตัวเองแข็งแรง ลดโรคความดันไขมันเบาหวาน ซึ่งเป็นบ่อเกิดของโรคไฮคอส ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคอัมพฤกษ์อัมพาต และดิฉันเคยทำสำเร็จมาแล้วตอนเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทยที่ลด 3 โรคนี้ลงไปได้คือไขมันความดันเบาหวานในผู้สูงอายุนะคะและเราจะทำได้ เราจ้างให้เขาดูแลสุขภาพ มีตัวชี้วัด ถ้ารับ 3,000 บาทเป็นค่าจ้าง แล้วยังไปกินเหล้าหัวลาน้ำ ไปเล่นไพ่ยังตบตีซ้อมคนในครอบครัว ตัดค่ะ ไม่ให้เงิน นี่คือค่าจ้าง จ้างอย่างที่สองทำอะไร เมื่อตัวเองแข็งแรงแล้ว เข้าศูนย์ส่งเสริมวิชาชีพนะคะ เป็นทั้งสองทาง ถ้าเขาเป็นคนที่เป็นมีฝีมืออยู่แล้ว เป็นช่างไม้ เป็นคนที่ทำอาหารเก่ง ทำขนมเก่ง เขาจะสามารถทำของขายได้ และเป็นครู สอนคนอื่นในชุมชนในหมู่บ้านโดยรับค่าจ้าง 3,000 บาทเนี่ยช่วยสอนผู้สูงอายุก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามีอาชีพเทคโนโลยีง่ายมากผู้สูงอายุในต่างจังหวัดเนี่ยเขาใช้เป็นค่ะแต่เขาใช้แค่สวัสดีวันจันทร์แต่เราจะสอนให้เขาใช้โทรศัพท์มือถือคุยกับหมอหมอที่เราจะทำระบบนี้ก็คือหมอ AI อ่ะคุยกันได้ทั้งวันเพราะคำถามก็จะเป็นคำถามพื้นฐานซึ่ง AI ตอบได้การที่สองใช้เทคโนโลยีผ่านมือถือเนี่ยช่วยในการขายของช่วยลูกขายของช่วยตัวเองขายของง่ายมากนี่แหละค่ะ 3,000 บาทบำนาญประชาชนไม่ใช่ประชานิยมแต่การลงทุนการจ้างให้คนแก่มีสุขภาพดีเราเข้าสู่สังคมสูงวัยเต็มขั้นเรามีประชากรที่สูงวัย1ใน3แล้วนะคะจะเข้าขั้นซุปเปอร์ในอีก3ปีข้างหน้าดังนั้นเราต้องเตรียมเราต้องจ้างให้เขาแข็งแรงเราต้องจ้างให้เขายังทำงานอยู่นี่คือสิ่งที่จะบอกว่าเงินที่ลงไปทั้งหมดมันจะหมุนจริงคนแก่ได้เงินมาก็ต้องไปใช้จ่ายในชุมชน
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ